สวัสดีครับทุกคนนี่คือการโคจรมาพบกันของนอริช ซิตี้และทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเริ่มเกมมาเป็นนอริช ซิตี้ที่ได้ลุ้นก่อนจากจังหวะที่ทอร์แคนเวลเปิดบอลให้กับตีโมปุกกี้หลุดเข้าไปล่อเป้า แต่อลิสซงเบเกอร์นั้นก็ยังสามารถช่วยเซฟซิงของลิเวอร์พูลเอาไว้ได้ ต่อมาเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตั้งเกมบุกโหมใส่นอริชบ้าง จังหวะนี้ซาดิโอมาเน่พาบอลพลิกไปจนสุดเส้นหลังก่อนที่จะเปิดไปเสาไกลให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์วอลเล่ด้วยซ้ายแบบไม่ต้องจับบอลเฉี่ยวเสาออกไปนิดเดียวประมาณหนึ่งตัวมดเท่านั้น ต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบหก เจมิลเนอร์วางบอลไปให้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนทางกาบขวาก่อนที่อาร์โนจะเปิดบอลเข้าไปให้กับซาร่าแต่การจับบอลลั่นของซาร่านั้นมันกลับกลายเป็นการจ่ายบอลทะลุช่องแบบ สามร้อย ไอ คิว ให้กับดิโอโก้โชตาที่วิ่งเข้ามาหวดด้วยขวาแบบเต็มแรงบอลสวนตัวผู้รักษาประตูของนอริชเข้าไปส่งผลให้ลิเวอร์พูลออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อมาในนาทีที่ หกสิบห้า โรแบร์โต ฟิมิโนเลี้ยงลากบอลขึ้นไปข้างหน้าก่อนจะจ่ายเข้ากลางมาให้กับมาเน่ก่อนที่มาเน่จะโชว์โยกหนึ่งจังหวะและยิงไปติดแนวรับของนอริชแต่ที่ไหนได้นี่มันคือการทำชิ่งแบบ สามร้อย ไอ คิว ที่มาเน่ตั้งใจจะส่งให้กับซาร่าเพื่อที่จะให้ซาร่าปาดบอลเข้ากลางไปให้กับฟิมิโน tap in เข้าไปง่ายๆและทั้งหมดนี้คือสุดยอดการประสานงานของสามแนวรุกของลิเวอร์พูลที่ส่งให้ลิเวอร์พูลบุกมายิงทิ้งห่างนอริชเป็นสองประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นจากลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายจากการโหม่งสกัดของผู้เล่นนอริชที่ไหลมาเข้าทางปืนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนที่ซาลาห์จะแต่งบอลหนึ่งจังหวะและปั่นโค้งๆเข้าไปแบบสุดสวยซึ่งประตูของซาลาห์ลูกนี้มันทำให้เขาสร้างสถิติเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงในนัดเปิดสนามได้ห้าฤดูกาลติดต่อกัน ในช่วงเวลาที่เหลือนอริช ซิตี้พยายามจะเล่นเกมบุกเพื่อตีไข่แตกให้ได้แต่อลิสซงเบเกอร์ก็ยังคงยืนกุมไข่ไว้แน่นและโชว์ super save สองจังหวะสามจังหวะซ้อนๆซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้อลิสซงเบเกอร์นั้นเหนียวจริงๆและถ้าจะหาใครที่เหนียวกว่านี้ก็คงจะมีแต่เพียงลูกหนี้เท่านั้น และเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดผลสกอร์จบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลที่บุกมาทุบนอริชคาบ้านสามประตูต่อศูนย์และ Man of the Match ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยิงไปหนึ่งประตูและทำไปอีกสองแอสซิสต์ และสำหรับไฮไลท์มันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision